Come get it now. Don't let it down.
ครับผมก็ AR3NA ก็มาจากน้อง สาม คนนะครับ น้องเชอแตม น้องพริม แล้วก็น้องมินซอนะครับที่เขาเอ่อ train อยู่ที่เกาหลีเนี่ยมา สอง ปีแล้วครับ แล้วก็วันนี้เขาก็พร้อมแล้วที่อยากจะมาให้ความสุขกับความสนุกกับเอ่อแฟนๆทุกคนครับ
เห็นความตั้งใจของน้องจนมีวันนี้ค่ะภูมิใจมากน้อยขนาดไหน
คือภูมิใจมากครับก็อย่างที่บอกว่า โฟร์ วัน เนี่ยเราเราต้องทำทุกอย่างตามมาตรฐานอย่างที่บอกว่าจริง ๆ เพลง Come Get It Now เนี่ยเราเรามีแล้วมาประมาณปีหนึ่งแต่ว่าเรารอให้น้องเนี่ยซ้อมให้ผ่าน standard และมาตรฐานของเราก่อนที่ว่าพร้อมที่จะออกมาเป็นศิลปินได้ แล้ววันนี้น้องๆทั้งสามคนก็พร้อมแล้วที่จะออกมาให้ความสุขกับทุกคน
เชอแตมครับตื่นเต้นขนาดไหนครับกับการเดบิวต์ครั้งนี้ครับ
ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ คือหนูซ้อมมารวมที่เกาหลีที่บริษัทที่เกาหลีด้วยก็ประมาณ สี่ ปีแล้วนะคะ ก็สุดท้ายความฝันหนูก็เป็นจริงแล้วค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่หนูฝึกซ้อมมามันก็คุ้มค่านะคะ
ครับเพลงที่ออกมาแล้วก็ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างสำหรับเราเองความรู้สึก
ก็เราก็รู้สึกว่ามันออกมาเท่มากนะคะ <laughs> ก็ พวกเราก็ทุ่มเทมากก็อยากให้ทุกๆคนฝากติดตาม อยากให้ทุกคนช่วยดู เอ็ม วี เราด้วยค่ะ
ผมพริมล่ะครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกกับการได้เดบิวต์
ก็จริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่รอแต่ก็พอมาถึงเวลาก็ตื่นเต้นค่ะ ยังไงหนูพยายามทำให้ดีที่สุดหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ครับการไปฝึกที่นู่นเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
เอ่อมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ เป็นการฝึกฝนตัวเองในระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้หนูก็ถือว่าหนู accomplish อีก goal หนึ่งของชีวิตหนูค่ะ
คิดว่าคุ้มค่ากับการรอคอยไหมครับ วันนี้ที่มาถึงแล้ว
คุ้มค่ามากค่ะทุกๆในทุกๆวันหนูได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
นี่มีสมาชิกอีกคนหนึ่งครับพี่กึ้งครับแนะนำหน่อยครับพี่
อันนี้น้องน้องมินซอนะครับ ให้เขาให้พูดกับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อมินซอค่ะหนูอายุสิบห้าปีค่ะ Thank you.
นี่น้องมินซอวันเกิดน้องพอดีครับวันนี้วันที่
เลยใช่ไหมครับรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบเออให้กับตัวเองเลยไหมครับ
오늘 진짜 데뷔로 인해서 아주 좋은 선물이라고 생각해요.
생일 선물이. 네, 어, 이렇게 데뷔인데 생일까지 겹쳐서 이렇게 제 생애 제일 귀하고 제일 뜻깊은 생일이 될 것 같습니다.
ก็คิดว่าเป็นวันเกิดวันหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตครับ ก็คือเป็นของขวัญให้กับตัวหนูที่เป็นการเดบิวต์
ครับ
เรียนภาษาไทยยากไหมครับ
태국어 많이 어려워?
ยากมากค่ะ
อะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบเราต้องเรียนรู้อยู่เสมอเรื่อย
예, 이 언어를 배우면서 어느 정도 이제 좀 그 언어에 좀 도움이 될 수 있게 어, 좀 어필할 수 있는 약간 그런 걸 어떻게 여기까지 왔는지
어, 일단 언니들이 제일 많이 도와줬던 게 첫 번째인 것 같고요. 계속 이제 태국어 선생님이랑 언니들이랑 계속 얘기를 하려고 노력했습니다.
ก็หนูพยายามพูดภาษาไทยเรียนรู้แล้วก็คุยกับพี่ๆเสมอครับก็พูดเรื่อยๆเข้าใจเรื่อยๆพยายามฟังพี่เรื่อยๆให้แบบว่าตัวหนูพัฒนาได้ด้วยครับ
ครับเชอแตมเป็นไงบ้างได้สอนอะไรเพื่อนบ้างครับน้องบ้าง
ก็สอนน้องพูดภาษาไทยแบบ basic basic อะค่ะแบบร้อนบ้านเรานะคะ หนาว <laughs> แล้วก็แบบอิ่มหิวอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ basic ที่ใช้ในทุกๆวันได้
เห็นความตั้งใจเขาแล้วเป็นไงสำหรับเราเอง
เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยคือน้องเก่งมากๆจริงๆอะค่ะคืออายุแบบน้อยมากแล้วแบบ mental เขาแบบดีมากคือเขาเป็นคนที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากก็ชื่นชมน้องมากๆค่ะ
ครับผมจริง
จริงคาดหวังยังไงบ้างครับกับซิงเกิลแรกของวงที่ปล่อยออกมา
ก็ก็คาดหวังนะคะแต่เราก็คือในส่วนของเราก็คือเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อย่างวันนี้ก็มีแฟนคลับแบบหนาแน่นตั้งแต่ซิงเกิลแรกเลย เออบอกอะไรพวกเขาไหมฮะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้นะคะก็ฝากติดตามพวกเราไปอีกเรื่อยๆนะคะพวกเราจะกลับมาด้วยเพลงที่ดีกว่าเดิมเรื่อยๆค่ะขอบคุณนะคะ
พูดถึงเพลงนี้หน่อย มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทัชใจเราขนาดไหนแล้วมันก็แบบสำหรับเพลงนี้ครับ
คือเพลงนี้หนูชอบมากเพราะมันช่วยแบบ คือมันมี message ว่าอยากให้ทุกๆคนทำตามความฝันนะคะ แล้วก็ซึ่งอย่างตัวพวกเราทั้งสามคนนะคะพวกเราก็อดทนกันมาสองปีเพื่อวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนทำตามความฝันเหมือนพวกเราค่ะ
ใช่ครับ
พี่ก็วางแนวทางของน้องๆกลุ่มนี้ไว้ยังไงบ้างครับพี่
คืออย่างที่น้องได้พูดนะครับว่าวันนี้น้องเขาตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็วันนี้เขาได้มีผลงานชิ้นแรกออกมาคือ ComeGETITNOW กับวง AR3NA ก็ก็อยากให้ทุกคนช่วย support แล้วก็ขอกำลังใจสนับสนุนน้องอย่างน้องเขาฝึกกันมา สอง ปี ฝึกกันมาอย่างหนัก ก็แต่ว่าจะสำเร็จได้เนี่ยก็อยากได้กำลังใจจากทุกคนนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าศิลปินของไทยเนี่ยก็จะสามารถที่มีความสามารถเพียงพอในการที่ไม่ใช่แค่อยู่ในแค่ในประเทศไทยอย่างเดียว แต่ก็เอาวัฒนธรรมของไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลกได้ ถ้าเราช่วยกันวันนี้น้องๆเขาฝึกกันมาแล้วทำดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้ณตอนนี้แล้วเขาจะพัฒนาตัวเองมากกว่านี้อีก แต่ก็ต้องการกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนจากทุกๆคนครับ ก็ยังไงก็ขอขอแรงสนับสนุนด้วยครับ
เอออ่ะอยากให้ฝากเพลงหน่อยแล้วกันเนาะทีละคนเลยดีกว่าครับผมเริ่มจากเชอแตมก่อนเลยครับ
ได้ ครับ
ก็ฝากซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะคะ Come Get It Now พวกเราก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักมาก อยากให้ทุกๆคนช่วยไปฟังกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา แล้วก็ stream เพลงของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ไปดู แล้วก็กดไลค์บน YouTube ด้วยค่ะ
ค่ะ
นะ
พริมละครับ
ค่ะฝากไปฟังเพลงกันเยอะๆด้วยนะคะพวกเราทุกคนก็ตั้งใจมากๆ ตั้งใจซ้อมกันมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงของพวกเรานะคะ อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ
ครับผมมินซอครับอยากพูดภาษาอ่า
ขอบคุณค่ะ
ภาษาอ่าฝาก
เอออะไรได้ไหมครับ
พูดภาษาไทยฝาก
ฝากติดตาม
Come Get It Now
Come Get It Now
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
<laughs>